สวัสดีครับ ผมเผ่า Call of CoonCoon วันนี้เราจะมา unbox เกมกันนะครับ
โอ้เบลเลอร์เลย
นี่ก็คือสปอนเซอร์จากร้านมีนบุ๊กนะครับร้านบอร์ดเกมชั้นนำที่มีซองให้เลือกทุกไซส์และมีเกมแปลกๆมากมาย สามารถไปหาดูที่ร้านมีนบุ๊กได้นะครับ คัตเตอร์หักก็ไม่รู้
เดี๋ยวคัตเตอร์ถ้าอยู่คุณ
คัตเตอร์มันหักอ่ะ
มันได้
<laughs> ตกใจ
นี่ไงกรีดได้คุณ นี่อุ้ย
อะไรอ่ะ
ตกใจไหมตกใจไหม
ตกใจ
เปิดเลยค่ะ
โอ้
ยัง
ยัง
เนี่ยฮะโหมีรังนกเต็มกล่องเกมแรกนะครับที่จะดูลึกดึงเข้ามานะครับนั่นก็คือ
เฮ้ย
เฮ้ย
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นเดี๋ยวค่อยแกะกันว่ากันว่าเกมกล่องนี้นี่คือตอนแรกฉันคิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้นะ
เล็กนี่แหละเป็นเกมเล็ก
เอาจริงดิอันนี้โตเกียว อันนี้เป็นกระดาษคัดไซส์ขนาด2นะฮะ ส่วนอันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ย กล่องเล็กเหมือนกันชอบหมดเลย
โอ้โหชอบหมดเลย
ช่วงนี้เป็นเลยชอบกล่องเล็กหลังจากที่ซื้อกล่องใหญ่มาตลอดทั้งปีนะ รู้สึกเมื่อยนะยกกล่องใหญ่ทุกวันเลย
ยกทีเกมกล้ามเอ้ยไม่แก้มกล้ามขึ้น
แบบยกกล้ามขึ้น
กล้ามขึ้น
มีกล้ามมาวะไม่รู้
โอ้โหมุมานะที่จะเบ่งเหลือเกินเถอะ หมดแล้วครับมีแค่นี้นะนอกนั้นก็รังนก นะ
เอาไปให้แมวเล่นนะ
ไม่ไม่
โอเค
มา เกมอะไรกันบ้างครับเนี่ย
เกมแรกก็คือ นี่เลยเพิ่งอ่านมาเลยแบบ
ภูมิใจนำเสนอนะครับ
อยากเล่นมากตอนนี้เกมน่าสนใจมากนะครับ
เป็นเกมที่เราได้สปอนเซอร์มาอย่างท่วมท้น
ตัด
ตัดให้นะครับผม
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ย
คนตื่นเต้นทุกครั้งในการแกะกล่องเกมแต่ก็ช่วงนี้ก็แกะกล่องพังมาหลายกล่องแล้วอยากเอาตื่นเต้นไป
ฮะนายแกะกล่องอะไรพังมาวะ
ครับ ทุกครั้งที่จะแกะกล่องต้องใจเย็นๆนะครับแล้วก็แต่จริงๆแล้วคุณต้องมีคัตเตอร์ที่ดีนะแบบว่าคัตเตอร์ที่เกิดมาเพื่อการกรีดกล่องเลยที่เขาเรียกกันว่าคัตเตอร์ unbox นะ
และคนที่ใช้คัตเตอร์เก่งต้องหน้าตาดีด้วย อะไรครับเนี่ย
โอ้ นี่ก็คือเกมที่ชื่อว่า
Sleep Time
Sleep Thai Sleep Thai นี่เป็นสปอนเซอร์จากมีนบุ๊กนะครับร้านบอร์ดเกมชั้นนำโอ้แบบแค่ปกก็ปกมันดูเวงๆนะมันจะเหมือนว่าแบบเกม Limbo เงี้ยธีมเกมมันจะแบบเกม Limbo เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาแกะกัน
เดี๋ยวทำไมจู่ๆเนอคุณ
อ่ะให้มิกกี้กรีดแล้วกัน
ได้เลยครับผม
กลัว เดี๋ยวไปกรีดโดนกล่องอีกปวดหัว
นายเอาไปแกะกล่องอื่นด้วย
ตอนแรกว่าจะทำ
อุ้ย
อะไร
ไม่มีอะไร
อะไรวะ เบื่อแล้วเนี่ยปวดหัว
อืม
ติดให้โอ้
อ๋อ
อ๋อมันจ้าเนาะมันจ้ามันจ้ามาเปิดกัน
เปิดกันเอาเปิดไหนก่อนเปิดนี่
ไม่รู้ไฟมันจะสว่างโดนของมองเห็นหรือเปล่านะแบบกลัวมองของไม่เห็น
เอารถไฟให้ครับคนนี่
เออ เอาไว้ไหม กล่อง
แกะได้ไหมจ๊ะ
เสียวเสียวเสียว
แกะให้ก็ได้
ไม่โปรเลยช่วงนี้
เฮ้ย
โอเค นี่ก็ rulebook
พร้อม
rulebook
กระดาษใหม่
อันมือผม มาแบบเป็นแนวพับๆเนาะแบบ Exploding Kitten แมวระเบิด เป็นการ์ดเกมนะเกมนี้ เป็นการ์ดเกม
อืม
เฮ้ยใช้ของให้นิดเดียวนี่เป็นโทเค็น
อันเล็กกระจอยลอย
อันเล็กกระจอยล่อยโทเค็นอยู่ แบบเดียวนะ โทเค็นแบบเดียวที่เหลือก็ Amazing
มันคือ
ของแถม ต้องดูอีกเหรอสารกันชื้นก็ไม่ต้องดูหรอกโอเค
<laughs> ก็งง ต้องดูด้วยเหรอวะ
มีแค่นี้ครับกล่อง
เดี๋ยวนะนี่มัน
แค่นี้พอจบโอเค
ขี้ลูกชิ้นอีกทิ้งวะเนี่ย โอเค
ที่เหลือ มันคือการทั้งปึง
เดี๋ยวเราจะไปดูตอน รีวิวกันเนาะ
ใช่ทั้งหมดเนี่ยรวมๆเนี่ยมันจะมีการ์ดอยู่ประมาณ
ประมาณ
ร้อย กว่าใบประมาณ120ใบนะแกะการ์ดกันให้ดูนะ
แกะเลยหรือ
ก็แกะการ์ดกันให้ดูแบบว่าเอ้ยทำไมต้องแกะการ์ดให้ดูก็ดูว่าเกมมันมีอะไรมั่งเนาะ
พี่ช่วยไหมจ๊ะ
ตอนนี้ก็ต้องหาที่แกะก่อนเนาะ
คุยกัน
นี่ก็แกะการ์ดนะครับคือไอเกม Sleep Cell เนี่ยเป็นเกมที่น่าเล่นมาก คือเราจะได้รับบทเป็นเด็กที่เข้าไปอยู่ในโลกของความฝันมันเป็นฝันที่วิเศษนะ แต่ว่ามันก็คือฝันร้ายนั่นแหละแล้วเด็กๆเนี่ยก็จะได้เจอกับ Sad Man Sad Man แบบในเพลงของพิติกชิโร่ เป็นได้แค่ Sad Man
แซดแม ดแมน
<laughs> จริงๆ คือจุดมุ่งหมายก็คือเราจะต้องเอาตัวรอดเป็นเหมือนเกม Survival อ่ะเอาตัวรอดจากไอ้ Sad Man นี่แหละด้วยการหา Soul Factor ก่อนที่ Sad Man จะเจอเราอะไรเงี้ยโดยที่เกมเนี่ยมันไม่ได้มองว่าแบบเล่นเป็น co-op อย่างเดียวมันมีคนหักหลังด้วยมีบางคนสามารถแบบไปอยู่ข้าง Sad Man ได้อะไรเงี้ยเพื่อให้แบบว่าให้ Sad Man มันกินคนอื่นได้หมดแล้วตัวเองก็รอดคนเดียว
ไม่เกมมันดูโหดร้ายจังวะ
<laughs> เกมมาดูโหดร้ายหรือเราจะเป็นคนที่รวบรวม Soul Factor ได้ครบแล้วหนีรอดออกมาจากฝันร้ายนี้คนเดียวได้ส่วนคนที่เหลือที่ทำไม่ได้ก็ยังติดอยู่ในฝันร้ายต่อไปนี่ก็คือไอ้รูปแบบของเกมครับน่าสนใจอะสนใจ
แต่ตัวการ์ดนี่เหมือนแบบเป็น bad dream มากเลยอะ
อ่ะ
nightmare สุด ดู nightmare
เมื่อกี้เตะขาโต๊ะ โอเค ก็กระดาษนะครับ มันโอเคนะ
อือหืออุ้ย
วิ่งวับ เดี๋ยวนี่แค่ unbox เนอะเดี๋ยวผมมาทำคลิปสอนเล่นนะครับ
อืม
เดี๋ยวติดตามรับชมคลิปสอนเล่นได้เร็วๆนี้ คิดว่าน่าจะอาทิตย์หนึ่ง น่าจะไม่เกินอาทิตย์เดี๋ยวทำคลิปสอนเล่นให้
งานเยอะคนตัดต่องานเยอะ
นะครับ ใช่ คนตัดต่องานเยอะ
เอ้าอีกเกมนึงเอาเกมไหนดีก่อนคุณ
นี่ก่อนครับ
อันนี้ก่อนนะนี่คือเกมที่เข้ากับร้านที่สุด และหากันมาเนิ่นนานในที่สุดก็เข้ามาสักที
นั่นก็คือเกม แพนด้าครับ
แพนด้าครับที่หน้าเหมือนโจร
แพนด้า มันเป็นแพนด้าหรือโจรกันนะ
นั้นก็ต้องเรียกว่า มันคือ trash panda นะก็คือแพนด้าขยะ
แพนด้าขยะ
แพนด้าขยะ
คนก็สับสนกันว่า เอ๊ะ แพนด้าอะไรคือขยะวะ มันก็เลยชื่อเกมนี้ไง แพนด้าคุยขยะ
คุยขยะ
ว่ามันเป็น raccoon ไง เผื่อแบบคนไม่รู้จัก raccoon บนโลกนี้ก็ยังมีคนไม่รู้จัก raccoon เหมือนกันนะ เหมือนกับที่เรามีร้านคุณคูณไง ไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักร้านคุณคูณกันหรือยังอะไรเงี้ย
โอ้โห นี่โฆษณาไปในตัว
พัฒนาไปในตัว นี้เป็นเกมที่ไปสั่งร้านมินบุ๊กมานะครับ แล้วก็แบบเขาก็เลย
เขากำลังขายอยู่
หิ้วมาขายช่วยโปรโมทครับ มันยังมีของเหลืออยู่ เป็นเจ้าของจับจอง อย่าไปซื้อของปลอมนะครับ มันมีของปลอมเยอะมากใน Shopee กล่องละ100-200เอง ผมก็แบบในเกมนี้มันถูกจังวะ
ของจริงมันเท่าไหร่ครับ
ของจริงนี่800-900ได้นะแล้วก็นับหนุนของแท้นะ สั่งมาแล้ว
เขาจะได้มีรายได้ไป หาเกมดีๆให้เราทำกันต่อเนาะ
เอาลืมแกะยังไง
ยังไม่แกะครับเอามาให้ดู
พูดต้องนานลืมแกะ
ให้ดูกล่องแบบอิ่มเอิบลงมาก่อน
ช่วงนี้ชอบเล่นเกม puzzle กับเกมกล่องเล็กรู้ไหมเบาหมองบ้างอะไรเงี้ย ต่อยตีกับสัตว์ประหลาดมา
รวมเดือนครึ่งปี
ครึ่งปีเป็นปีต่อยตีสัตว์ประหลาดมาเป็นปีเมื่อย
ครึ่งปี ยัง
อยากแบบอะไรใสๆบ้าง
อยู่ในเมืองยานำมารวม7 เดือน
โอเค rulebook นะครับ rulebook ก็ตามสไตล์เกมเล็กก็แบบพับเนาะนี่ตัวนี้ก็เป็นแบบว่าเป็น
โฆษณาของ
แคตตาล็อกของค่ายเกมเล็กนะครับ มีเกมน่ารักน่ารักเยอะแยะมากมายนะ
นี่มีอะไร action card นะฮะไอ้วง action ไหนก็อ่านนะฮะแล้วก็มีนี่โปสการ์ด
อ๋อ โปสการ์ดโอ้
thank you
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะที่ซื้อเรา
มีเต่าด้วยเกมนี้มันจะเป็นแบบ Push Your Luck ทอยเต๋าไงทอยเต๋าเสร็จแล้วก็ ทำ action ตามหน้าเต๋านะ คือไอตัวเกมนี้หลักๆคือทุกคนจะเล่นเป็น raccoon ครับ ที่เข้ามา แข่งกันคุ้ยขยะเก็บแต้ม ก็คือเราแบบคุยแบบว่าเฮ้ยเนี่ยมันกินได้ว่าไหนกินเหลือแบบมีพิซซ่าให้กินมีนู่นมีนี่กินเราว่าแต่ระวังคุยไปคุยมามันจะเจอหมาเจอแมวอะไรเงี้ยจะมากัดเราตายอะไรอย่างเงี้ย
เจอหมาเจอแมว
เกมนี้ก็ประมาณนี้ครับเป็น token action นะ มีอยู่6โทเค็นนะครับเดี๋ยวก็กล่องน่ารักน่ารัก insert ลายค่ายกล่องก็ผมชอบกระดาษแบบนี้นะกระดาษแบบพวกเกมคลิปปิดอะไรพวกนี้
อืม
ชอบมันดูทนดี
เฮ้ยถ้าทนนี้ต้อง
ว่า น่ารักน่ารัก
ลองโยนละ
แมวแมวเดี๋ยวบุก
<laughs> ในบอกทนไงวะ
เดี๋ยวหัว มันแบบมันไม่ต้องห่อปกมันก็ดูแลง่ายอยู่ไงส่วนการ์ดก็มีแค่ปึ้งเดียวนะครับเล็กๆแค่นี้
อืม ใคร
ก็
รักชอบโกรธหลงและคูณก็แนะนำซื้อเกมนี้ไว้ติดบ้านติดเมือง
การ์ดก็ไม่อะไรครับแค่60ใบเท่านั้น เดี๋ยวจะมาทำ รีวิวสอนเล่นทีหลัง
รีวิว
เริ่มคิวเยอะแล้วช่วงนี้
คิวเยอะ
งานดองเพียบงานดองเพียบต้องขอโทษที่แบบดอง
ดอก
ไว้เยอะนะดอง
เพราะว่าคนตัดต่อไม่ว่าง
เยอะ ใช่ดองไว้เยอะจนแบบ สงสารคนดู
ทำไมฉันรู้สึกผิดวะ
จริงๆสงสารคนดูถามว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายไม่เก็บอันนี้ก่อนเหรอ
แบบว่าเมื่อไหร่คลิปใหม่จะออกครับคะ
อันนี้เก็บไว้ ครับค่ะ
นะครับนะคะ เยอะขอโทษ ผมขอโทษ
<laughs> เกมที่เหมือนคุณจะตั้งตารอคอยคอรอย
โอ้โห
รอคอยมาก็คือ
ชอบมากเลย
โอ้โห
สปอนบ๊อบสปอนบ๊อบสปอนเพนสปอนบ๊อบนะครับ Thanos Rising สปอนบ๊อบ Thanos Rising เหรอเป็นตระกูลเกม Rising ครับคือตระกูลเกม Rising ก็ถือว่าก็เบื่อนะออกมาเยอะแล้วเนาะตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ Star Wars Thanos Harry Potter Batman สปอนบ๊อบล่าสุดไอ้ภาคที่ชอบอ่ะคือชอบ Thanos มันดูมันแบบมันดูอินอเวนเจอร์เด้ก็เลยแบบโอเคว่ะ ส่วน แฮร์รี่พอตเตอร์ก็เฉยๆมันอาจจะแล้วแต่คนชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไปชอบเจ๋งๆอีกทีน่าจะตอนแบทแมนมันดูแบบวิ่งเท่มากว้าว แต่สปอนบ๊อบนี่คือมาไกลในตระกูลนี้เพราะว่ารูปแบบมันเปลี่ยนเอาไว้ทำให้แบบว่าเอ้ยมันไม่ใช่แบบเป็นแท่นตรงกลางแล้วเอาตัว
ว้าว
miniature ใหญ่ๆเนี่ยมาวางแล้วก็หมุนหมุนหมุนอันนี้จะเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวไปได้ดูเหมาะสำหรับเด็ก8ขวบครับเกมค่ายเล่นง่ายเกมทอยเต๋าอะ
อืม
ทอยเต๋าแล้วก็แบบเอานี่ไปใส่ resource ไปใส่นี่ผ่านสำเร็จ success ก็เลยคนเข้าตีครับ สำหรับเด็ก8ขวบนะ คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวไหนกำลังหาเกมให้ลูกท่านเล่นก็แนะนำเลยเด็กๆน่าชอบนะ
เสร็จปุ๊บเป็นเกมหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยเด็กเด็กจิตใจ
เอา
จิตใจดาว
ต้องฝึกให้จิตใจแบบ
เข้มแข็งอ่ะ
แข็งๆหน่อย
อ่า
นี่โผล่มามันก็จะเป็น rulebook ก่อน rulebook ก็
อ่า
มาว่ากันดูไหม อ่ะนี่เป็นบอร์ดครับ คือบอร์ดของเจ้าตัวเกมภาคนี้มันจะไม่เหมือน <laughs> Rising เกมอื่นมาก่อนเลยนะ มันจะเป็นแบบเราอยู่ในร้านเบอร์เกอร์ของมิสเตอร์แคป
อืม
คับบี้เบอร์เกอร์นะ แล้วตัวแพนตันมันจะกระโดด มันจะเดิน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 รอบร้านเลย
แพลงก์ตอน
เพราะว่าแพนตันมันจะขโมยสูตรเบอร์เกอร์
อืม
ก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันดูไม่เหมือน Rising ภาคอื่นอ่ะมันต้องโดน
มันเอาไปขโมยสูตรทำอะไรอ่ะ
มันอยากได้สูตรเบอร์เกอร์ นี่คือตัวแพนตันนะครับ มาทั้งบ้านเลยนะ แพนตัน มาทั้งบ้านจ้าวะ
จ้าเหลือเกิน
จ้า สวัสดีครับ <laughs> มันมาทั้งบ้านเลยจริงๆตัวมันแค่นี้มาทั้งบ้านแพนตันเลย <laughs> ตกใจตอนแรกก็ตกใจ
เขากลัวทำหายหรือเปล่าก็เลยเอาตัวนี้มา
เนี่ยมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะเดินเดินเดินในบ้านต๊อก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 ไม่เบื่อไม่เบื่อ
นี่เหมือน มั่นใจขนาดไหนยังไม่เคยเล่นเลย
ก็เล่นเกมตระกูลนี้มาเยอะแล้วมันก็ไม่น่าเบื่อนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพวกแบบ พวกถ้าเล่นตระกูล Rising ก็จะเป็นแบบเป็น Encounter Token เป็นพวก
อืม
เลือดเลยว่าไงพวกเลือดตัวละคร
อืม บอกกีฬากีฬา บอกกีฬา
ลูกเต๋า ลูกเต๋าโอ้ลูกเต๋า ลูกเต๋าสวยมาก คือลูกเต๋าเกมเนี้ยมันไม่ใช่สกรีนนะ
มันคือแบบ
มันคือสลักแบบว่ามันเป็นแป้นพิมพ์
เออ สวยมาก
มันแบบว่ามันพิมพ์ออกมาเลย สวยมาก
อ
ลูกืเต๋าของเกมนี้
ม
อ่ะ
ใครอยากซื้อต้องไปซื้อที่ไหนครับ
ซื้อที่มีนบุ๊กครับ ร้านบอร์ดเกมชั้นนำ
ยอด
โอเค มีเกมแปลกๆให้เลือกมากมาย
มากมายมีซองให้เลือกหลากหลาย
ใช่ เฮ้ย นี่คือ การ์ดเล็ก เล่นเกม Rising มาไม่ผมไม่เคยเจอการ์ดเล็กนะหรือแบบว่าผมอาจจะลืมแต่ว่าเกมนี้มีการ์ดเล็ก
มันจะได้เหมาะ มันจะได้เหมาะกับแพนตอนไงคุณ
มีการ์ดเล็ก
เออเล็กๆเหมาะกับแพนตอนอะไรอย่างนี้
เฮ้ย ตกใจว่ะ ตื่นเต้น มันเป็น location ที่แบบแพนตอนจะเดินไป ว้าว ตัวนี้ก็เดิมๆครับ การ์ดจะเป็นว่าการ์ดฮีโร่ที่เราจะต้องทำ success ตามนี้ให้ผ่าน ทอยเต๋าเอามาใส่ success ไหม success ก็เอาเข้า deck อะไรนี้ เอาเข้าบอร์ดเราแล้วบอร์ดเราเก่งขึ้นเรื่อยๆตาม
นี่มันเหมือนฮานอยไลซิ่งเลยไม่ใช่หรอ
ใจมันตระกูลเดียวกันดอแต่ว่ามันมีระบบ
<laughs>
location ไงมัน
นี่
คืออะไรมันก็สวยขึ้น ดีดีตรงนี้น่าจะเป็น อาจจะในพวกเหมือนธานอสพวกอะไรมันคือพวก encounter นะมันคือแบบ gem ของธานอสแต่นี่เปลี่ยนเป็นเบอร์เกอร์นี่เป็นคนพบสูตรขนมปังนะเอามาใส่1เม็ดแบบธานอสดีดนิ้ว ตู้ <laughs> โลกระเบิด อันนี้อะไรค้นพบแตงสูตรแตงกวาผักมะเขือเทศหอมแดงผักอีกอะ ก็ผักอีกอะ
ไหนดูดิ
มันส้มๆดูไม่ชัด
มันคือชีสกับผัก
เฮ้ยพระเจ้าเบคอนวะเนี่ย
ไหนดูดิ มัน sausage ปะคุณ
นี่ไส้กรอกไส้กรอก
อันนี้แฮมเบอร์กอันนี้แฮมเบอร์ก
ไส้กรอกอ๋อ
นี่มันเนื้อปั้น
น่าเล่นน่าเล่นเดี๋ยวมันจะประกบกันหมดมันก็จะกลายเป็นเบอร์เกอร์อ่ะจะเป็นเบอร์เกอร์
นี
ประกบหมดมันจะเป็นเบอร์เกอร์
่เบอร์เกอร์
เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนคลิปตอนเล่น
เห็นแล้วหิวเลยอยากกินเลย
เกมเนี้ยเวลามันจะเล่นมีโบนัสมันจะให้แบบล้วงถุงอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบพวกโบนัส
อืม
เล็กๆเอาไว้ทำ action พิเศษอะไรเงี้ยมันก็จะล้วงถุง
อืมลงถุง
ไม่มีอะไร นี่ก็จะเป็นพวก emblem ปกติเวลาใครเล่นอ่ะใครเล่นตัวละครมันจะมี emblem ของตัวเองเราก็ส่งไอ้ emblem นั้นไปสุดท้ายมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ player board
อืม
เป็น player board ของตัวละคร ก็น่าจะเป็นพวกแก๊งแก๊งเพื่อนๆสปอนบ๊อบกันนั่นแหละก็เกมก็เล่นได้4คนเนาะก็มี4ใบอ่ะ insert นี่แทบจะคล้ายกับทานอสเลยเป็นแบบ โบโบอย่างเงี้ย
แล้วนี่ค่ายเดียวกันปะ
ค่ายเดียวกันสิ
ค่ายเดียวกันด้วยเหรอ
เอา
ไม่ได้ดูกล่องค่ายว่าค่ายอะไร
อ่ะ
ของกระดาษใหม่
หมดแล้วอ่ะ
อ่ะ
นี่ก็คือการ unbox เกมสปอนบ๊อบนะครับ unbox กัน
อืม ครบแล้ว
ครบแล้ว3 เกมนะ
จ้ะ เดี๋ยวถามก่อน นายอยากเล่นเกมอะไรที่สุดในกล่องนี้
เล่นหมดเลย
อยากเล่นหมดเลย
แต่จริงๆอยากเล่นเกมนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบไปรีวิวแต่มันน่าเล่นจริงๆเกมนี้สปอนเซอร์เขาให้มานี่ผมไม่ค่อยอวยเท่าไหร่นะแต่คือมันเกมมันน่าเล่นจริงๆเพราะว่าตัว setting ตัวธีมเกมไอตัวเนื้อเรื่องมันแบบมันน่าเล่นจริงๆคุณที่รับชม การ unbox ใน คลิปนี้นะครับ
รอเจอกันในคลิปรีวิว
ใช่
ทั้งหลายแหล่ทั้งเกมทั้งหมดนี้นะครับผม
ใช่ต่อไปก็รีวิวครับที่ดองไว้มากมายเดี๋ยว Pacific Rim ยังไม่ได้รีวิวเลยก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย